รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับพบกับรายการ ซันเดย์อาย ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบ 5 แห่งนี้นะคะ วันนี้ช่วง Sunday Focus จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโครงการการประกวดร้องเพลงมุ่งสู่ฝัน NPD Singing Contest ซึ่งหน่วยงานของตำรวจทั้ง 3 หน่วยงานได้จัดขึ้น เพื่อรณรงค์ให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดค่ะในช่วง Sunday Variety นั้นธิดาแรงงานประจำปี 2556 จะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะคะ
จะไปที่ไหนขสมก.พาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมก.มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก.
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดารายงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ฝันที่เราร่วมกัน คือฝัน
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน GGI Think Safety Think GGI
มีความสงบสุข รอเราอยู่
ค่ะช่วง Sunday Focus วันนี้ตุ๊กตาจะพาท่านผู้ชมค่ะมาที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์ในเขตจังหวัดนนทบุรี เพื่อมาให้กำลังใจน้องๆเยาวชนในการประกวดร้องเพลงในโครงการมุ่งสู่ฝัน NPD Singing Contest ค่ะ ซึ่งโครงการนี้สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้เป็นผู้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้เยาวชนได้ห่างไกลยาเสพติดและยังเป็นการตอบสนองนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งอีกด้วยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะลูตาก็ได้อยู่กับผอ.นะคะ โรงเรียนศรีบุญญานนท์ค่ะ ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มีการสนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
ครับทางโรงเรียนศรีบุญญานนท์ของเรานั้นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องโครงการต่อต้านยาเสพติดนั้น เยาวชนในโรงเรียนของเรานั้น ตระหนักดีนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนก็ให้ความสนับสนุนนะครับ และเราก็มีโครงการโรงเรียนของเราที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ยินดีอย่างยิ่งครับที่ ได้ร่วมกันต่อต้านยาเสพติดเพื่อเยาวชนไทยครับ ขอขอบคุณที่ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้ให้เกียรติโรงเรียนศรีบุญญานนท์ครับ
ชนและตำรวจจับมือ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะลูตาก็ได้อยู่กับรองนายกเทศมนตรีนครเมืองนนท์นะคะ ให้ท่านกล่าวนะคะ ความคิดเห็นที่มีต่อโครงการประกวดร้องเพลงมุ่งสู่ฝันค่ะ
ครับผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วม งานในวันนี้ ซึ่งโครงการวันนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เพราะว่าความหมายของการที่มาร้องวันนี้ คือเป็นการจุดประกายให้ประชาชน ร่วมกันมีจิตสำนึกในการป้องกันเรื่องยาเสพติด ผมยินดีครับ และก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของเทศบาลนครนนท์ก็ยินดีให้การสนับสนุนตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้ชนะเลิศค่ะ ของการประกวดโครงการในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของผู้ชนะเลิศกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของ การปลูกฝังต่อต้านภัยยาเสพติดค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน แล้วก็ผู้ชมทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านพันตำรวจเอกไตรรงค์ผิวพันธ์ค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีค่ะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของท่านนะคะ แล้วก็ให้ท่านบอกกล่าวนะคะ เกี่ยวกับความเป็นมาของเวทีนี้ค่ะ
สำหรับโครงการประกวดร้องเพลงมุ่งสู่ฝันนะครับ ซึ่งเป็นเพลงประจำโครงการ No Place for Drug ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ก็ความเป็นมาของโครงการนี้นะครับ เนื่องจากเราต้องการให้บทเพลงนะครับเป็นสื่อนำในการปลุกกระแสการต่อต้านยาเสพติดกับพี่น้องในชุมชนนะครับ จึงได้มีการจัดประกวดร้องเพลงขึ้นนะครับ โดยให้พี่น้องในชุมชนนะครับ น้องๆเยาวชนนะครับ ส่ง ตัวแทนกันเข้ามานะครับประกวดร้องเพลงนี้นะครับครับสำหรับในอนาคตนะครับ เราก็คงจะมีการ ให้น้องแจมเนี่ยครับซึ่งเป็นผู้ชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงในวันนี้นะครับ เป็นเหมือนยุวทูตในการนำบทเพลงนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะครับไปเผยแพร่ในชุมชนนะครับ เพื่อเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการกระตุ้นเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ในการต่อสู้กับยาเสพติดนะครับ
มีพื้นที่ให้ยาเสพติด
ยังไม่กลับเหรอจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหยิ่งเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สาย
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน GGI Think Safety Think GGI
ค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะ เดียก็ได้มาอยู่กับธิดาแรงงานประจำปี 2556 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่กุ๊กกิ๊ก
สวัสดีค่ะน้องเดียสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่กระทรวงแรงงานค่ะ ก็จะมาเข้าพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ท่านพเดิมชัยสะสมทรัพย์ค่ะ ในฐานะที่ได้รับตำแหน่งธิดาแรงงานนะคะ ก็อยากจะมาเข้าพบนะคะท่านเพื่อขอโอวาทการปฏิบัติหน้าที่ของธิดาแรงงานนับจากนี้ไป1 ปี
ค่ะ
ก็ถือว่าที่ก่อน ให้โอวาทก่อนที่แข่งขันกันนั้นเคยไม่ทราบว่าจำได้ไหมว่า คำว่าความสวยความงามคำว่าเป็นธิดาและเป็นกุลสตรีนั้นน่ะ มันความงามมันแปลได้หลายรูปแบบ วันนี้เราก็ คิดว่าคณะกรรมการตัดสิน ไม่ผิดนะที่มอง อะไรออกก็อยากให้สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้มาเป็นคำว่าความสวยในด้านแรงงานแล้วเนี่ยเป็นธิดาแรงงาน ก็อยากให้ขวัญและกำลังใจใน1 ปีการทำงานร่วมกับ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะให้โอกาสแก่ ทั้งสูงวัย ทั้งวัยรุ่นและก็ทั้งผู้เยาว์วัยทั้งหมดให้ทำงานร่วมเป็นมนุษยสัมพันธ์ทั้ง 3-4 อย่างแม้กระทั่งคนพิการด้วยนะถ้ามีเวลานี่ก็ให้ขวัญและกำลังใจคนที่ประกอบธุรกิจ แล้วก็เกิดจากการพิการเขายังถือว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสก็อยากไปให้กำลังใจ แล้วก็ไปสัมผัสกับคนทุกหมู่ทุกเหล่าแล้วก็ทำตัวให้เป็น ธิดาจริงๆธิดาแรงงานที่ดีด้วยนะคะใน1 ปีครับ
ขอบคุณค่ะ
ดี
ค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจของธิดาแรงงานของเราแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่กุ๊กกิ๊กหลังจากที่พี่กุ๊กกิ๊กได้เข้าพบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วคะ
ก็ท่านได้บอกเอาไว้นะคะว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็นธิดาแรงงาน สิ่งที่เราควรจะทำนั่นก็คือว่าการปฏิบัติเพื่อแรงงานจริง ๆนะคะ ท่านบอกว่าการที่เราเนี่ยได้รับตำแหน่งตรงนี้แล้วเนี่ยหนึ่งเลยคือว่ายังมีผู้พิการที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงานนะคะ เยอะ ฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ไปให้กำลังใจตรงจุดนี้เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ท่านได้พูดถึงว่าการประกวดธิดาแรงงานเนี่ยเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยไหนๆก็เป็นธิดาแรงงานเนี่ยควรจะตั้งใจทำงานอย่างจริงจังค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจของธิดาแรงงานของเราแล้วนะคะ พบกับเราสองคนได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมกับเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ คงได้ประโยชน์กันบ้างนะคะ หากท่านผู้ชมสนใจจะติดตามชมรายการย้อนหลังสามารถติดตามชมได้ที่ www.mtrmedia.com แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ